สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชนะบ้านสว่างวัวงามมื้อนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกชมภูบุตรร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง <laughs> เบิ่งบรรยากาศตลาดในมือฝนตกพี่น้องบุ้ยเบิ่งน้ำเบิ่งขี้ตม เบิ่งบรรยากาศแต่ว่ามีเด้พี่น้องมีงัวอยู่พี่น้องเบิ่งฟังทางผุนก็มีโซนทางพี่ก็มีพี่น้องหลายคือเก่าพี่น้องแต่ว่าบ่ถึงกับว่าแน่นมันฝนตกเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ฝนตกอีหลีพายุเข้าเนาะพี่น้องเนาะเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮาก็ฟังข่าวไว้พี่น้องฟ้าฝนเนาะพี่น้องเนาะก็ตกกันมาต่อเนื่องตลอดแล้วพี่น้องเนาะอ่ะบ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องชมงัวงามที่ตลาดนัดนี้แหละพี่น้องก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านสว่างงัวงามนำแน่เพื่อมีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะอยู่ไสก็คอมเมนต์มาพี่น้องบอกข่าวกันมาว่าเป็นยังไงฟ้าฝนทางบ้านพี่น้องเป็นยังไงอยู่ไสแน่เนาะทางใต้ทางเหนือ ทางต่างแดนก็คอมเมนต์กันมาพี่น้องบ้านสว่าง Channel ก็สิตอบทุกคำขอคอมเมนต์แหละพี่น้องอยากให้บ้านสว่างไทยทำสายได้แน่ก็บอกมาพี่น้องเนาะอ่ะบ้านสว่าง Channel เฮาทายแต่ละมือกับสองคลิปแหละพี่น้องบ้านสว่างงัวงามเฮานะครับทายแต่ละมือกับสองคลิปปล่อยคลิปแรกก็ทายทำแบบคลิปสดปล่อยทันทีคลิปที่สองก็ประมาณสี่โมงถึงเที่ยงแหละพี่น้องก็ปล่อยคลิปที่สองก็ซอยกันติดตามชมทั้งสองคลิปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับขออนุญาตครับแม่สาวเนาะ
ครับผม
แม่สาวตนโตดีดีพี่น้องพูดอะ งามสีสันดีเนื้อหนังดีพี่น้องหางยาวเกือบลากดินน้ำไตกระชับดีพี่น้องตนโตสีแต่ว่าบ่เข้มปานใดสีออกเม็ดกับเปลือกเหนียว เสมอกันสีดี สูงท้ายสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบได้ความสูงเพิ่นพี่น้องเบิ่ง ห้วยหนึ่งร้อยสามสิบห้าเพิ่นว่าเบิ่งเครื่องดำพี่น้องเครื่องดำ เครื่องดำนมสีเต่าอ่านมดีพี่น้องนะ โอเคเลยเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้เศร้าสามครับ
ราคาพี่น้องยี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสองหมื่นกับสามพันแม่สาวตัวนี้พี่น้อง
มื้อนี้น้ำท่วม
<laughs> น้ำท่วมรถพิเศษเพิ่นว่าโปรโมชั่นได้พี่น้องยี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นสามพันเพิ่นมาจาก
ร้อยเอ็ดนี่แหละ
ร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะแม่น้ำซี่แม่ร้อยเอ็ดเท่านี้ล่ะเพิ่นว่าเอ้า ฝากเบอร์โทร
ซื้องัวแถมเชือกละมื้อนี้
โอ้ยแถมพร้อม ซื้องัวแถมเชือกโอ้ย บ่ส่งฟรีตัว
ส่งฟรีพร้อม
ส่งฟรีพร้อมกันได้ราคากันบ่ต่อเพิ่นว่ายี่สิบสามเด้เพิ่นว่าส่งฟรีเลยเพิ่นว่าเอ้าฝากเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดหก
เจ็ดห้าเจ็ดหกเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดเท่านี้แหละพี่น้องส่งฟรีแถมเสือกฟรีถ้าได้ราคากันเพิ่นว่าแต่ว่าอันนี้ต่อจะได้กระไดอยู่ดอกเสือกเพิ่นว่า <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆหมานฝากบ้านสว่างงัวงามนำนี้เด้อครับผมงามอยู่พี่น้อง สองสามมันเปิดไว้ของผู้ใดนอนนี่แม่นี่งามงามพี่น้องยืน อันแม่ลูกบ่ แม่ลูกลูกผู้เนาะแม่ลูกลูกผู้แม่สูงร้อยห้าสิบได้ความสูงเพิ่นพี่น้องสูง ลูกไส้เพิ่นนี่พี่น้องเบิ่งลักษณะงัวลูกไส้เพิ่นยังโค้งแน่พี่น้องนี่หน้าตาสีสันแม่เพิ่นพี่น้องยังโค้งแน่น้ำไตงามนมงามพี่น้องเบิ่งนมแม่ หางหางเงาเกือบหอดเล็บหน่อยพี่น้องนี่หน้าตาแม่เพิ่นสดๆอยู่ ลูกแรกพี่น้องลูกแรกอยู่อ่ะเบิ่งลูกไส้เพิ่นพี่น้อง นี่ลูกไส้เพิ่น ลูกไส้สีดีพี่น้องอ่ะลูกไส้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นเต็มเลยพี่น้องเด้อ นี่ลูกไส้เพิ่น ประมาณสาม สองสามเดือนลูกไส้เพิ่นนั่นแม่เพิ่นพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ สามหมื่นสองว้าย สองตัวนี่สามหมื่นสองเปิดในราคามือน้ำท่วมเพิ่นว่า <laughs> มือฝนตกสามสิบสองพี่น้องมืออื่นเพิ่นบ่ให้ได้นี่ราคานี่สามสิบสองสองตัวเด้พี่น้องนี่แม่เพิ่นบ่น้อยเด้พี่น้อง แม่บักใหญ่สามสิบสองนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้อง นี่ลูกชายเพิ่นก็งามเด้พี่น้องนี่ลูกชายพ่อดัง นี่ลูกชายเพิ่นนี่แม่เพิ่นสามสิบสองเพิ่นเปิดไว้ เปิดไว้เฉพาะมือนี้เพิ่นว่ามือฝนตกมือน้ำท่วม เอาเพิ่นมาจากไส เมืองร้อยเอ็ดเฮาเอาฝากเบอร์โทรหนะครับ ศูนย์เก้าสี่ สองหกสี่ หนึ่งแปดเก้าเจ็ด สามสิบสองเด้อพี่น้องเด้อสองตัวแม่ลูกลูกผู้ อันแม่สาวว่าแม่นบ่ โอ้บ่แม่นเอ้าขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม งามของเพิ่นพี่น้องต่อรองใดเพิ่นว่า อ่ะย่างต่อ เสียงพี่น้องคอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องเสียงเป็นจังไดเพราะว่า เบิ่งอุปกรณ์แล้วบ่ทันพร้อมปานใดรู้สึกว่ามันขัดๆจักหน่อย เสียงอาจจะบ่ดังชัดเจนต้องขอโทษขออภัยไว้พี่น้อง ของในห้อยบ่นี่ แม่นบ่ บ่ของเพิ่นบ่ แม่แม่บ้านๆพี่น้องแม่บ้านๆงัวไทยเฮา จักบาท เท่าใดก็ โอ้ขายเพิ่นแล้วโอ้ขายเพิ่นแล้วเพิ่นว่า เพิ่นขายแล้วพี่น้องแม่บ้านๆไทยจีเสียดายเพิ่นขายแล้วมีคนคอมเมนต์มาแฟนคลับแฟนเพจคอมเมนต์มาแม่บ้านๆ เพิ่นอยากได้แต่ว่าเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเพิ่นขายไปแล้ว เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบ่หลายเด้พี่น้องมื้อนี้แต่ว่าก็มีพอให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะมีพอให้ชมเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ก็มีบ้างเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมันฝนตกเด้อพี่น้องช่วงนี้ งัวบ่คือควายพี่น้องควายหลายแต่ว่างัวนี่คันฝนเพิ่นก็ย้านแน่แหละเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่สะดวกการไปการมานํแล้วก็งัวเพิ่นจะบ่มักน้ำปานใดพี่น้องอ่ะหกตัวร้อย
พรุ่งนี้รวยครับหกตัวร้อย
หกตัวร้อยพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย
รวยพรุ่งนี้รวย
มีเบิดทุกล้านสองล้านสามอ้าวสามล้านหกล้านสิบสองล้าน ยี่สิบสี่ล้าน ปีอ่ะงวดนี้เพิ่นคือว่ามีร้อยแปดสิบล้านแม่นบ่ มีอยู่บ่ เพิ่นว่าเพิ่นว่ามีหลายล้านในมื้อนี้วันที่หนึ่ง ตุลาคม ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นว่าให้รางวัลสูงสุดเพิ่นว่า ร้อยแปดสิบล้านเพิ่นว่ามันแม่นอยู่บ่ว่าซั่นจึงว่าพี่น้องก็เสี่ยงดวงเอาเนาะมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ แม่สาวผู้ใดเนาะพี่น้องเพิ่นผูกไว้เนาะอ่ะเบิ่ง อ่ะบ้านสมหวังงัวงามเว้าไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่างัวมันหน่อยพี่น้องมื้อนี้งัวตลาดหน่อยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกแล้วพี่น้องสายงัวจะหน่อย เกลือขี้ต้มพูดน่ะสายงัวของผู้ใดผู้เพิ่นเกลือกไว้สายโซลาเล่มาทางพี่ สวัสดีครับขออนุญาต แม่ลูกเนาะนี่เนาะ ลูกแม่เบิ่งลูกเพิ่นพี่น้อง ย่าว่าหลานลูกเพิ่นพี่น้องตนโตดีดีลูกพ่อดังแหละแต่ว่านี่แม่เพิ่นแม่บ้านๆแต่ว่าลูกสาวงามพี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่น เปิดไว้จังไหนคมนี่
ห้อง
สามสิบสองพี่น้องลูกแม่ได้พี่น้อง สามหมื่นสองพันในราคาลูกแม่แม่ลูกลูกแม่พี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นงาม อ่าลูกสาวเพิ่นนี่เอาเบิ่งเอาพี่น้องลูกสาวเนื้อหนังดีพี่น้อง เนื้อหนังมังสาดีพี่น้องนั่นลูกสาวเครื่องดีหางดี อ่ะเบิ่งเอาลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่แม่เพิ่นแม่บ้านๆอยู่แต่ว่าลูกสาวงามพี่น้องสามสิบสองเพิ่นเปิดไว้สองตัวนี้พี่น้องต่อรองได้เนาะ เพิ่นมาจาก ฮะ จตุรพัฒน์พิมานร้อยเอ็ดเท่านี่แหละพี่น้องแม่ลูกลูกแม่สามสิบสอง ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองฝากเบอร์โทรนะครับบัด ศูนย์หกสอง แปดแปดสอง สี่สี่หนึ่งสองผู้ใดสนใจก็โทรมานี่แม่เพิ่นลูกสาวงามงามพี่น้องสามสิบสองต่อรองได้เนาะต่อรองได้อีกเพิ่นว่าอ้าวขอบคุณหลายๆลูกมันมานะครับผมเบิ่งคักๆพี่น้องอ่ะแม่เพิ่นลูกสาวงาม สามสิบสองเพิ่นเปิดไว้ เพิ่นมาจากจตุรพัฒน์พิมานเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆลูกมันมา มาเบิ่งอีกแม่หนึงสวัสดีครับ ลูกผู้ใดเนาะสมโพธิ
หลอดครับจะไปใบมาก
ฮะ โอ้ลูกหลอดอยู่เห็นบ่ได้ไปมาแต่ว่าอุ้ยเบิ่งพี่น้องตันจือลือมาเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้อง ตันดีคักเนื้อหนังดีดีพี่น้อง เนาะได้เลี่ยมดีเลี่ยมโตดีคักพี่น้องพูดน่ะ ลูกชายเพิ่นลูกชายงามนี่แม่เพิ่นแม่บ้านๆพี่น้องแต่ว่าลูกสาวอ๋อลูกชายงาม โอ้เบิ่งต้นโตแม่เพิ่นบ่ธรรมดาพี่น้องต้นโตดีสีออก กับไรสีนวลๆแหละพี่น้องเบิ่งแม่บ้านๆอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าลูกสาวว่าลูกชายงามเว้าแต่ว่าลูกสาวมันงามพี่น้องพูดอะย่างไปแล้วเปิดเท่าไหร่บาทนี่
เก้าสี่ครับ
เสาสี่ที่พี่น้องสองตัวนี่ ราคายี่สิบสี่ที่พี่น้องสองหมื่นสี่พันในราคา ลูกไส้งามพี่น้องลูกไส้งามยี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่กับบ่น้อยปานใดเด้พี่น้อง แม่กับบ่น้อยใหญ่เติบ บ่แม่นไทยขี่เด้ไทยกลางขึ้นมาเนาะ นั่นลูกไส้เพิ่นงาม ยี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่ะ งามอยู่ เพิ่นมาจากไส เมืองสวงร้อยเอ็ดเฮาเนาะนี่มาเบิ่งลูกไส้เพิ่นโซ่ลูกไส้เพิ่นอีกงามเลี่ยมโตดีเลี่ยมจัดนั่นชีดื้อพร้อมพี่น้อง <laughs> โอเค โอ้ราคาพอต่อรองเนาะ ยี่สิบสี่ โอ้อ่ะฝากเบอร์โทรเนี่ยครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง สี่เก้าสองเพิ่นมาจากเมืองสวงร้อยเอ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ต่อรองได้อีกจังหน่อยเนาะมันถึกเลยเด้พี่น้องสองตัวยี่สิบสี่หนึ่งแม่เออผู้แม่กับลูกผู้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมันฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อครับผมอ่านี่เบิ่งเอาพี่น้องราคางัวพี่น้อง อ่ะย่างไปอีกโซนหนึ่งพี่น้องย่างไปอีกโซนหนึ่งทางพี่ เพิ่นผูกไว้หลายอยู่ได้พี่น้องอ่ะเบิ่งมีทุกสายสายเหนือสายขุน สายงัวเลี้ยงสีมุมมุมของผู้ใดน้อนี่เพิ่นผูกไว้พี่น้อง มุมผู้ใดน้อนี่เนาะ มันก็ยืนดีเลยของผู้ใดคือ
ของวิน
โอ้ยใส่เพิ่นใส่ใส่ล่ะ
จักจะไปใช้มาใช้หาซื้อมาอยู่
ห้อยวินเลาะล่ะ ห้อยวินอาสามาดเพิ่นเลาะไปพี่น้องนั่นของเพิ่นเบิดบ่ซุ่มนี่ โอ้ยมุมมุมนี่ของเพิ่นเบิดเพิ่นเลาะเพิ่นผูกไว้พี่น้อง
ใช่แม่สาวผมเลยครับ
อันนี้บ่
แม่สาวตัวนี้
แม่สาว
แม่สาวไทยร่างบีน้ำมาไทยร่างบี
เบิ่งเด้อพี่น้องแม่สาวเพิ่นได้มาท้ายสูงร้อยสามสิบห้าได้เนาะเบิ่งเครื่องเพิ่นเครื่องดี
ร้อย
หางงาม
สูงประมาณร้อยสามสองร้อยสามสาม
ร้อย สามสิบสามได้เนาะ
แม่แมนประมาณ
น้ำไตดีน้ำไตกระชับดีพี่น้องเบิ่งแม่สาวตนโต
แมนยุ่งขากันเด้อ
นั่นบ่โอเค
ไอ้บอกมันเบิ่งไง
เท่าไรเปิดเท่าไรตัวนี้ สองหมื่นหกพันห้าร้อย สองหมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้องแม่สาวพี่น้อง <laughs> ยังเป็นสีแดงคือกัน โอ้ยน้ำไตดีดิพี่น้องโอ้ยเบิ่งพี่น้องสองหกห้าร้อยพี่น้อง สองหมื่นหกพันกับห้าร้อยพี่น้อง งามพอต่อรองพี่น้องแม่สาวเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลยพี่น้องตัวนี้เท่าไรก่อนนี่
ตัวนี้สองหมื่นครับผม
โอ้สองหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวพี่น้อง อืมราคาพิเศษมือฝนตกเพิ่นว่า สองหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยพี่น้อง อ่ะแม่สาวหน่อยสองหมื่นเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อ้าวตัวนี้เท่าไรบาทนี่
ตัวนี้ซาสองครับผม
ป้าราคางัวเศร้าสองพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเนื้อหนังตนโตดีมีแต่สีถ้าจะตีแต่ว่ามันสียังกระไดพี่น้องแต่ว่าโตมันงามเนาะโตงามเด้พี่น้องหนังดีเลี่ยมโตดีน้ำไตดีแข้งขาดียืนดีเศร้าสองเอ้ยพี่น้องต่อรองได้อีก โอ้ยสุดยอดพี่ เจ้าเดียวกันเนาะแม่เดียวกันหน้าตาตนโตเศร้าสองนี่พี่น้องนี่ ที่ผมไทยเบิ่งคักๆเพราะว่าเนื้อหนังเพิ่นดีพี่น้องเป็นตาเอาไปเลี้ยงราคานี่พี่น้องยี่สิบสองพี่น้อง อุ้ยมีแต่สีเท่านั้น เอาไปใส่พอแดงมันก็แดงคือเก่าเนาะอันนี้เอาไปเป็นแม่พันธุ์เพราะว่าเนื้อหนังเพิ่นดีพี่น้องยี่สิบสอง ยี่สิบหกเนาะ ยี่สิบหกอันนี้ยี่สิบเพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอเคเลย ต่อรองได้ทุกตัวเพิ่นว่าเอาฝากเบอร์โทรนะครับ อ่ะเอาตัวนี้ ศูนย์หก สองแปด เก้าห้า เจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดเพิ่นเพิ่นมาจากอาสามารถเนาะอาสามารถร้อยเอ็ดอุ้ยพี่น้องต่อรองได้ทุกตัวพี่น้อง สามแม่สาว เศร้าสองเศร้าหกทบทวนให้เพิ่นมันงามสองหมื่นโอเค
ผมไปกันเลยมันจะติดต่อไง
ฮะ เอาเอาเอาเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าเก้าหก
ห้าเก้าหก
เก้าสองแปดห้า
เก้าสองแปดห้าเอา
แม่น
อันอันเพิ่นนี่ต่อง่ายใจดีเพิ่นว่า
ครับผม
ส่งพร้อมขั้นใดราคากันโอเคครับขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานบ่มีอีกบ่เพิ่นคือขายเก่งเด้อ <laughs> ขายงัวเก่งไปมันหมานครับผมงานต่อพี่น้อง งัวบ่หลายปานใดเนาะมื้อนี้เนาะมันฝนตกเนาะมันฝนตก อ่ะย่างมาทางพี่พี่น้อง อันของผู้ใดเนาะนี่สมางามแท้บักผู้น้อย สวัสดีครับได้มาหลายอยู่บ่ครับมื้อนี้
ได้มาหลาย
ซุ่มโคมนี่ก็แม่นบ่ มาเบิ่งมาเบิ่งแม่แม่อันนี้ท้องบ่
แม่นี่ได้ <coughs> ห้าเดือนแล้วเพิ่นว่า
อ๋อท้องในห้าเดือนแล้วพี่น้องสีออกกาบไรพี่น้องสีออกนวลๆสีสนิมห้าเดือนแล้วเพิ่นท้องไว้ ฮู้พ่อเพิ่นอยู่บ่เพิ่นใส่ไว้โอ้เพิ่นมีใบมีหลอดเด้พี่น้อง
บ่ได้บุ
เออเพิ่นมีใบมีหลอดขออนุญาตครับ ช็อกโกแลตบ่ แม่นบ่ เบิ่งครับช็อกโกแลตพี่น้องเจ้าช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดทับหนึ่งพี่น้องเจ้าช็อกโกแลตพอบักใหญ่วิไลฟาร์มของเพิ่นพี่น้องเพิ่นใส่ไว้แล้วสี่เดือนเพิ่นว่าเปิดไว้เท่าไหร่
สามพันห้าจ้ะ
สามเท่าไหร่ก่อน
เศร้าสามห้าร้อย
สองหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้องสามหมื่นสองพันห้าร้อยโอ้สองหมื่นสามพันห้าร้อย ฟังผิดอยู่ป่ะ
สองหมื่นสามพันห้าร้อย
สองหมื่นสามพันห้าร้อยในราคาทองนี่พี่น้องใส่กับเจ้าช็อกโกแลตไว้ดิพี่น้องนั่น เบิ่งแม่แต่ว่าสีออกสนิมแหละพี่น้องสองหมื่นสามพันกับห้าร้อยพี่น้องนี่ทองแล้วดิพี่น้อง เครื่องพาหางเง่าน้ำไตดีแม่สาวทองแรกดิพี่น้องนี่แม่สาวทองอ๋อทองสองอยู่อ๋อสาวทองสองพี่น้องสาวแม่ทองสอง ลูกแรกเพิ่นแยกไปแล้วเนาะลูกแรกแยกไปแล้วอันนี้ทองที่สองเพิ่นใส่กับเจ้าช็อกโกแลตไว้สองหมื่นสามพันกับห้าร้อยราคางัวพี่น้อง ต่อรองไหนจังหน่อยเนาะ เอาโคมนี่แม่นแม่นบ่
นี่แม่หนึ่ง
โอ้นี่แม่นี่ท้องบ่นี่
แม่นี่ท้อง
ใส่พอได้ไหมโอ้นี่เพิ่นมีอีกโอ้เจ้าฮุตตันพี่น้อง เจ้าฮุตตัน บี ซี เอช เก้าเก้าทับหนึ่งพี่น้องเก้าเก้าเก้าตองเก้าทับหนึ่งเลยพี่น้องฮุตตันอ่ะ
เอาแม่เจ็ดพันห้า
นี่แม่นี่ท้องแล้วคือกันพี่น้องนี่แม่บักใหญ่พี่น้อง สีออกสนิมคือกันสีมุมๆเลยพี่น้องเบิ่งน้ำไตแม่พันธุ์พี่น้องแม่บักใหญ่ สูงท้ายเพิ่นสูงร้อยห้าสิบได้ความสูงแม่ใหญ่เด้พี่น้องตัวนี้เปิดเท่าใดแม่นี่
เปิดไว้สี่หมื่นจ้ะ
สี่หมื่นได้พี่น้องนี่สี่หมื่นบาทแม่ใหญ่ใหญ่พี่น้องใส่หุดตัน อุ้ยพี่น้อง ใหญ่ งาม ต้นโตดี โบดเต็มพิกัดเขาเอิญพี่น้องพูดนะหน้าโบดโบดโบดเต็มพิกัดสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่ะ แม่ลูกอีกอยู่ป่ะ
จ้ะแม่ลูก
นี่ป่ะ
แม่น
เปิดเท่าไหร่แม่ลูกตัวนี้
แม่ลูกสี่หมื่น
สี่หมื่นคือกันสองตัวสี่หมื่นพี่น้องนี่สองตัวสี่หมื่นบาทได้พี่น้องนี่แม่เพิ่นนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง นี่ลูกสาวเพิ่นใหญ่เลยได้พี่น้องลูกสาวใหญ่แล้วสี่หมื่นสองตัว นี่แม่เพิ่นแม่บ้านๆแต่ว่าลูกสาวใหญ่พี่น้องลูกสาวงามสี่หมื่นบาทเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองทายเบิ่งคักๆพี่น้องแม่ลูกยืนหันหน้าใส่กันอยู่พี่น้องลูกงาม แม่บ้านๆแต่ว่าลูกงามพี่น้องสีแดงจื้อครึ่งเลยลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบิ่งเอาสี่หมื่นบาทได้พี่น้องสองตัวนี่ อ่ะ โอเคสี่หมื่น สี่หมื่น ทองแล้วเด้พี่น้องใส่กับหุดตันใหญ่งามสีโบดเต็มพิกัดอันนั้นสองหมื่นสามพันกับห้าร้อยอ่ะฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
แปดหกศูนย์เก้า
แปดหกศูนย์เก้าเพิ่นมาจากอาสามารถเนาะอาสามารถร้อยเอ็ดผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม บ่เห็นห้อยเอกโดนแล้วเพิ่นบ่มาบ่ฮึ
พ่อเอกกัน ซ่อมรถ
โอ้ซ่อมรถอยู่ <laughs> ซ่อมรถอยู่บนมาอ่ะอย่างต่อพี่น้องมาทางพี่ ควายงัวบ่หลายพี่น้อง งัวบ่หลายเพราะว่าฝนตกแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าบ้านสมหวังงัวงามก็สิพยายามเลยพี่น้องถ่ายให้ได้หลายที่สุดเนาะพี่น้องเนาะถ่ายพอมีพี่น้องเบิ่งให้ได้หลายที่สุดทุกสาย พี่น้องทุกสาย แม่บักใหญ่ของผู้ใดเนาะนี่แม่ใหญ่อีหลีพี่น้องสูงอาลาดของพี่น้อง ใหญ่อันนี้ของผู้ใด อ้าวเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เปิดอยู่ สี่หมื่นแปดครับ
สี่สิบแปดท่องบ่ อ๋อแม่ลูก ลูกผู้สี่สิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้นั่นลูกชายเพิ่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นก่อนแม่เพิ่นโพดเด้พี่น้องความสูงสุดยอดเลยความสูงโพดแห้งหางลากดินพี่น้องเบิ่งเอาว่าหางลากดินจังไดเบิ่งเอาพี่น้องลากดิน เครื่องดำน้ำไต้ดีนมดีพี่น้องเบิ่งดีบัดทุกหม่อง อุ้ยสูง ลูกไส้เด้พี่น้องขนาดเพิ่นเป็นลูกไส้ยังยังเต็มอยู่พี่น้องยังบ่ทันหนีอยู่เบิ่งแม่โบดหูโบด สุดยอดแม่เพิ่น อุ้ยนี่ลูกไส้เพิ่นพี่น้องอุ้ยลูกไส้เพิ่น ลูกไส้งามพี่น้อง ซีหยังก่อ สี่สิบแปดเพิ่นเปิดไว้ลูกไส้กับแม่ใหญ่ ลูกไส้งามกับแม่ใหญ่สี่สิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะเบิ่งแล้วรายละเอียดตัวนี้แม่นอยู่บ่ ตัวนี้ท้องบ่ ท้องเปิดเท่าไหร่ตัวนี้ สองแปดท้องแล้วดิพี่น้องสองแปด ขายในราคาทองสองแปด สามเดือนแล้วเนาะ ถ่ายสูงได้อยู่ร้อยสี่สิบพี่น้องสูงได้ร้อยสี่สิบ สองหมื่นกับ แปดพันพี่น้องแม่ในราคาทองบ่ท่านเต็มปานใดพอทองหัวตาเริ่ม อ๋อเพิ่นแยกลูกไปแล้วเพิ่นว่าโอ้อ๋อสบายดีครับผมครูมวลชนโอ้ขอบคุณหลายๆครูมวลชนแห่งรอ <laughs> ครับผมอ่ะ ยี่สิบแปดเนาะเพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ยี่สิบแปดแม่นี่พี่น้องเครื่องดำหางเงาน้ำไตดีท้องแล้วดิพี่น้อง อ้าวนั่นเด้แม่ลูกอีก เปิดเท่าไหร่นี่ สองหมื่นแปดลูกยังกินนมอยู่พี่น้อง อ๋อขาอยากเหยียบเนี่ยสองหมื่นแปดในราคาแม่ลูกแม่สีจัดจานพี่น้องแม่ดีลูกก็ดีพี่น้องแต่ว่ามีขาตำหนิเนี่ย พี่น้องเพิ่นบอกเลยยี่สิบแปดในราคาสมน้ำสมเนื้อพี่น้อง ในราคามีตำหนิน้ำพี่น้องยี่สิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอ้าสาม สองโคมกับแม่หนึ่งเนาะ สองโคมกับแม่หนึ่งอันนี้ลูกไส้ตัวนั้นพี่น้องสี่สิบแปดอันนี้ยี่สิบแปดลูกไส้คือกันแม่น้อยลงมาอันนั้นแม่สาวก็ยี่สิบแปดคือกันบ่โอเคเอาฝากเบอร์โทรนี่ครับ ศูนย์แปดสาม เจ็ดสองเก้า สามแปดสองสองเพิ่นมาจาก ศรีสะเกษเนาะอุ้ยง่วงงามศรีสะเกษ สมสมปอยน้อยเนี่ยแหละเนาะโอ้สมปอยน้อยศรีสะเกษพี่น้องอุทุมพรพิสัย ลูกไส้ผู้ใดมาโพดแต่จากหูพ่อเพิ่น งามเนาะอุ้ยพี่น้อง ลูกซี่ไหวแมนคักพี่น้อง โอ้แต่ว่าบ่ได้ใบซี่ไหวศูนย์เก้าหกเบิ้งต้นโตเอาพี่น้องเบิ้งคักๆนารอ สุดยอดอีหลีเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยพี่น้องนี่พ่อคอกพ่อขายพ่อคุ้มฝูงลูกสาวลูกชายซีวายนั่นแม่เพิ่นใหญ่สี่สิบแปดเพิ่นเปิดไว้ทบทวนให้เพิ่นพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมาเด้อฝากบ้านสมหวังว่างามนำเนี่ย อ่ะมาเบิ่งทางพี่พี่น้อง ของหอยดาราบ่ในลูกของผู้ใดทางพี่พี่น้องโอ้งัว งัวแม่ซาโลเล่ผู้ใดเนาะนี่เนาะ งามงามพี่น้องของผู้ใดนี่ โอ้ขายแล้ว ขายเท่าไหร่ซ้ำนี่ หมื่น ไปพี่น้อง <laughs> หมื่นกว่าได้พี่น้องนี่โอ้ยเพิ่นขายแล้วเสียดายเพิ่นขายแล้วหมื่นกว่าพี่น้อง ซาโลเล่แต่ว่าตนโตดีดียาวอาลาดพี่น้องโอ้ยงามงามพี่น้องอ่ะมาเบิ่งทางพี่พี่น้องโอ้ยแม่ลูกลูกแม่งามงามสีสันมาขออนุญาตเพิ่นเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องมาเบิ่ง ขออนุญาตครับผม แม่ลูกเด้เนาะ
แม่ลูกแม่กระท้องจ้า
โอ้ยแม่กระท้องแล้วใส่ก็พอได้ไหวฮึโอ้นี่เพิ่นปาดใบใหญ่คักพี่น้อง โอ้นี่พอ อ่ะช็อกโกแลตคือกันพี่น้องเอยูเอ็นนะครับเจ้ายูเอ็น สี่หนึ่งเจ็ดทับหนึ่งเจ้ายูเอ็นท้องแล้วอันนั้นของใบลูกเพิ่นบ่
ว่านี่ใบของตัวนี้
โอ้ของตัวนี้เดี๋ยวจะเบิ่งอันลูกสาวผู้ใดฮึ
สาว
เบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่นนี่แม่เพิ่นพี่น้องโอ้ยลูกสาวใหญ่ แม่ท้องครับเจ้าช็อกโกแลตเจ้ายูเอ็นไว้พี่น้อง เบิ่ง แม่สูงร้อยสี่สิบได้ความสูงเบิ่งน้ำไตเพิ่นนมเพิ่นพี่น้องเบิ่งเอานมสีเต้าชัดเจนพี่น้องเบิ่งแข้งขาเบิ่งเอาได้พี่น้องรายละเอียดนั่นแม่เพิ่นเบิ่งเอานั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้องแม่ลูกเปิดเท่าไหร่ครับ สี่สิบเก้าเด้พี่น้องในราคาสามหัวใจซื้อสองในสามในทองเอาไปรุ่นเอานั่นลูกแม่เพิ่น
ให้ท้องตรวจแล้วจ้า
ตัวแล้วโอ้ประกันแล้วพี่น้องประกันแล้วประกันท้อง ราคาพอต่อรองพี่น้องผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาต่อรองกับเพิ่นเด้อเอาเอาอีกโคมหนึ่งใส่ โอ้แม่หนึ่งท้องคือกันบ่นี่
ท้องเจ็ดเดือนจ้า
ท้องเจ็ดเดือนใส่พอได้ไหมฮึ
พ่อนี่จ้า
โอ้นี่มาพ่อไปไงเอาพ่อไปไงอีละขออนุญาตทางพี่อีละ โอ้เบิ่งมาเบิ่งอ้าวรุ่น เดอะล็อกพี่น้อง เค อาร์ ห้าหนึ่งห้า เดอะล็อก ท้องแล้วเจ็ดเดือนพี่น้องตัวนี้ สีออกเม็ดกระเปลือกเหนียวเบิ่งน้ำไตเพิ่นนมสีเต่าแข้งขาดีพี่น้องแข้งขาใหญ่ๆหน้าตาเพิ่นพี่น้องงาม เปิดเท่าไหร่ขึ้นแม่นี่
สามเก้าจ้า
สามสิบเก้าแม่ท้องนี่พี่น้อง
ลองได้
ท้องเจ็ดเดือนแล้วต่อรองได้แม่สาวท้องแรกเพิ่นได้เนาะ โอ้ท้องสองอยู่พี่น้องท้องสองแล้วแต่ว่าใส่ก็พอดังเดอะล็อกพี่น้องงามนี่ ราคาทองประกันทอง ตัวแล้วเรียบร้อย ราคา
สามหมื่นเก้า
สามสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอันตอดไปของหอยดาราบ่นั่นเนาะโอ้ แม่ลูกสี่สิบแปดเนาะ
สี่สิบเก้า
โอ้สี่สิบเก้ากับสามสิบเก้าโอเค ทบทวนสามสิบเก้าแม่ทองแล้วกับเดือนล็อก ทองแล้วเจ็ดเดือนประกันทองสามสิบเก้า แม่ลูก ซื้อสองในสามตรวจแล้วคือกันประกันทอง ตัวนี้ใส่ก็พอช็อกโกแลตไว้นั่นลูกสาวเพิ่นสี่สิบเก้าอ้าวเพิ่นมาจาก
น้องพ่อค่ะ
น้องพอกร้อยเอ็ดเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
ห้าหกศูนย์ห้า
ห้าหกศูนย์ห้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ถ้าเอาไปเบิดชุดนี่ต่อได้หลายเพิ่นว่าเนาะเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม มาโชว์ความงามของควายงัวพอดาราพี่น้อง ดาราสุวรรณภูมิเพิ่นได้แม่ลูกมาสวัสดีครับเท่าไหร่ก่อน สี่หมื่นห้าลูกสาวงามงามพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องแม่โบดเต็มพิกัดเบิ่งหน้าแม่เพิ่นพี่น้องโบดเต็มพิกัดแข้งขาแม่ลูกแรกหน้าตาเพิ่นสี่สิบห้า โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอา อุ้ยเครื่องท้ายเพิ่นสูงร้อยสี่สิบใดพี่น้อง ลูกสาวงามงามพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่น ต้นโตเพิ่นพี่น้อง สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองในอีกเพิ่นว่า แม่งามลูกสาวงามพี่น้องนี่เขาหอยดาราอันนั้นแม่สาวเนาะ
แม่สาว
ลูกสาวผู้ใด
สองหา
ยี่สิบห้าโอ้สองหมื่นห้าพันลูกพ่อดังเลยพี่น้องว่าแต่หกเดือนกว่า เบิ่งหน้าตาเพิ่นแต่งเขามาเรียบร้อยใส่เมางามน้ำไตดีแข้งขาใหญ่ดีพี่น้องเบิ่งเอาหางดีเครื่องดำของหอยดาราเครื่องงามต้นโตหนังดีเนาะหนังดี บ่ท่านเต็มไปไหนพี่น้องเปิดยี่สิบห้าเนาะยี่สิบห้าอันนี้แม่ลูกคือกัน
หกหมื่นห้าครับ
หกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกใหญ่ใหญ่อ้อแม่ใหญ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งแม่เพิ่น แม่เพิ่นสูงร้อยหกสิบได้พี่น้องแม่เพิ่น ลูกสาวบ่ อุ้ยลูกสาวสีแดงขนาดพี่น้องเบ้ยหกหมื่นห้าพันลูกสาวคืองามเถอะเนาะ ปานตัวผู้ลูกสาวเพิ่นเลี่ยมโตจัดตะนอเพิ่นปานตัวผู้เบิ่งน้ำไตเพิ่นพี่น้องตัวแม่ตัวแม่ที่พี่น้องสีแดงจัดจันนั่นแม่เพิ่นแม่เพิ่นโค้งสร้างใหญ่
หกหมื่นห้า
งัวลูกแรก อุ้ยพี่น้องหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ ที่เด็ดของหอยดาราเลยตัวนี้โดยเฉพาะลูกสาวเนาะ อุ้ยลูกสาวงามพี่น้องเบิ่งคักๆลูกสาวเพิ่น
แม่ก็หากลัวหรอก
ย่นย่นลูกพ่อใดหูอยู่บ่
ลูกบอกเคหกแปด
เค เอฟ หกแปด เด้พี่น้อง เค เอฟ หกแปด เด้พี่น้องอุ้ยงาม หกสิบห้าแม่เพิ่นบักใหญ่พี่น้องแม่บ่น้อยได้สูงร้อยหกสิบได้เบิ่งน้ำไตแม่เพิ่นหน้าตาต้นโตแม่ลูกแรกอยู่พี่น้องหกสิบห้าสุดยอดเลย ทบทวนยี่สิบห้า
ยี่ห้า
แม่ลูกนั่น
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าต่อรองได้ทุกโตทุกคู โปรโมชั่นเพิ่นส่งฟรีตลอดภาคอีสานเพิ่นว่าห้อยดาราสุวรรณภูมิฝากเบอร์โทรห้อยดารา
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามสองสี่
สามสองสี่หอยดารา สุวรรณภูมิโทรมาเลยหกสิบห้า
สิบห้าแล้ว
โอ้ยเนาะแต่ว่าลูกเพิ่นงามอีหลีพี่น้อง
สองหมื่นกว่าหรอ
รับประกันลูกเพิ่นพี่น้องโอเคเลยเอาขอบคุณหลายๆเด้อหอยดารามันหมานครับผม
มาเลย
สนใจกับฝ่าวโทรมาเพิ่นว่าอ้าว บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องบ่ได้ครบทุกตัวแต่ว่าก็ได้หลายพอสมควรให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกหาเลือกติดต่อโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากนายฮ้อยเพิ่นพี่น้องก็ฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจ บ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดดีประสิทธิ์น้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดี